โอเคครับก็สวัสดีครับอยู่กับผมพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ เดี๋ยวเราจะย้ายบ่อแล้วครับ เอ้าทำไมวันนี้ต้อมหมอผีได้มาวะ ฮะ หมอตาล่ะ
ครับ พี่
อ๋อ วันนี้หมอผีมาแล้วครับ หลังจากเป็นหัวหน้าแก๊งขี้เกียจไปหลายวันนะครับ
ไหวปล่อยลูกพี่ขับหลายวันรถ เละเลย
<laughs> เออ
ไอ้ปากโรมา
อะไร
ปากโรมาใส่หน่อยดิ
ไม่ได้
เอามาลองดูหน่อย
หัวหน้าแก๊งขี้เกียจครับนี่ โดนหมอตาลบอกว่าไอ้ต้อมมันขี้เกียจ <laughs> มันไม่ยอมทำงาน วันนี้มาทำงานแล้วครับแม่ หลังจากที่หยุดไปหลายวันเจอ
เอามาบุก
หมอตาล จวดเลยครับจวดหลายวันแล้วหมอตาลเนี่ย
หัวจวดจน ปากนกแก้วฉีกข้างหนึ่ง
อ๋อ
ปั๊ม ปันดำก็รั่ว
ปลานกแก้วฉีกตรงไหนอะ
เห็นไหมสามเหลี่ยมบานทับอ่ะ
ไอ้ตรงเนี้ยมันเนี่ย
น่ะฝั่งนู้นเห็นไหม
มันเป็นไร
ก็เวลาเหมือนไอ้ตอนนั้นดำลงไม่สนิทใช่ไหม
นี่มันมีมันต้อง
ดินค้ำไง อันนี้
ฉีกเลยบ่
ดูฉีกฝั่งนู้นไหนฝั่ง
ฉีกอยู่บ่
ดูอ่ะ นะ สามเหลี่ยมมา
ไอ้นี่อ๋อนี่นะ
เห็นไหม
อ๋อนี่ครับ
ได้ขานี่ก็เบี้ยวกันนะ
ธรรมดาเราใช้งานปกติถ้ามันมีโชคมันจะยืดได้เดี๋ยวต้อม
มันยืดได้อันนี้จะไปตัดซื้อโชคมาใส่
อันนี้มันไม่มีโชค อ๋อจะซื้อโชคมาใส่บ่ ดีเลยถ้าซื้อโชคมาใส่แนะนำ มันจะทน
มันระเบิดดากช่างมันดีกว่ามัน
ดีกว่ามันขาดได้เนาะ
ดีกว่ามันขาดนี่
แล้วมุดทำไรนะ
ฮะ
แล้วมุดทำไร
อู้น็อตหลวมเกือบทั้งคัน
<laughs> ขับยังไงให้น็อตหลวม
เพิ่งมาจับรถได้ไม่กี่เที่ยวนี่แหละ
เอาตั้งแต่เช้านี่วิ่งได้กี่เที่ยวแล้ว
7-8 เที่ยวมั้ง
กินข้าวยังนี่
กินข้าวเช้าแล้วแต่ข้าวเที่ยง
อันนี้เขาจะย้ายไปไหนต่อ
ควาวดิ
อ๋อย้ายบ้านเข้า
ไม่ย้าย
ยังหยับ ต้มหมอผีครับ
เนี่ยปั๊มมันออกตรงรูถ่ายข้างล่างอ่ะมันเป็นรูระบายอากาศอ่ะเห็นไหม
อ๋อนี่เหรอ
ปั๊มอ่ะมันออกมันรูระบายอากาศเล็กๆนะมันเยิ้มหยุดนะมันไม่หายที
ไม่เห็นเป็นหลายคันเลยเดี๋ยวตอนบางคันนี่ออกข้างบนเลยนะ
ไม่อันนี้มันออกตรงหน้ารูระบายข้างล่างไม่ต้องไปดูฝั่งนู้นมันจะมีรูเล็กๆอยู่ตรงฝาข้างล่างเห็นไหม
ไอ้น็อตนี่นะอุ้ยมันหยดเลยเด็
มันหยดเลยเนี่ยต้องไปดูฝั่งนู้นมันจะมีรูเล็กๆเห็นไหมอยู่ข้างบน
ถ้าเราเอาดำลงไว้มันจะไม่หยดมั้งต้อมถ้าเรายกไว้เงี้ยมันหยดอยู่
เอาน้ำลงมันหยดอยู่แต่มันหยดช้ากว่าเดิม
ใช่ไหม
เหมือนมันค้างอ่ะเหมือนไหนนั่นมันค้างอ่ะ
เนี่ยครับไม่รู้มันเป็นอะไร
ไม่รู้มันเป็นไหนนะยังหาสาเหตุไม่เจอนะ
หยุดเลยนะนี่
เนี่ยเพิ่งมาสังเกตรถวันนี้แล้วยับ
เนี่ยเห็นไหมหยุดเลย ธรรมดารถใช้งาน พี่ชายขับ 3-4 วันเนี่ยบ่นจังเลยนะครับ
บ่นบ้าง
ฮะ
ต้องบ่นบ้างแหละ
<laughs> ต้ม
สายคันเร่งก็ยืดโอ้
โอ้มีแต่แนว
เป็นคันเร่งอย่างนั้นแล้วสายคันเร่ง
โอ้
ยืดเลยยังจีหนาว
โหหมูกลังเนาะ
ปกติคันเร่งนี่มันจะสูงใช่ไหมแล้วมันแตะปุ๊บมันเตะโดนคันเร่งเลยอันนี้มันเหลือช่องว่างเหมือนระยะฟรีมันหา ไม่เยอะ ยับ
วัวบ่นให้หมอตาลจะนับเลยหมออะตอมหมอพี หมอพีบ่นให้หมอตาลจะนับเลยนี่แหละข้อหาตัวเองขี้เกียจไม่ยอมขับรถครับ ถามหมอตาลแล้วหมอตาลบอกว่าไอ้ต้อมมันขี้เกียจมันไม่ยอมมา
เกียดอายเลยอำเลยชื่อจึง รุดปรับเอาไว้ดูเรื่องบาร์รถเนี่ยเซ่เนี่ยรอยรับชนวนแล้วก็เองดูเรื่องรับชนวน
ก็เลย
นู่นจับเพลงโจรอ่ะลือเพลงดัง กระบาร์รถคุณไอ้แท้ๆนี่แกจะหาย
นายกเทตรงไหน แตกไหม
10 กว่ากันล้นน่ะ
10 กว่ากิโล อ๋อใส่กระบะดำแล้วยกดำสลาบเราเอ้ย
ไอ้คลิปแตรแล้วน้ำมันมันลือตีเนอะมันสู้ลือกระเหาะตีนะ โรบระเบิดหมุยมัดดูกละบัดรอบปีโรย
โอ้
ระเบิดกรอบหมุย
วันนี้หมอตาล
ไปเอ้ยรถ ฮะ
ฮะ
เดินคาเด้
อะไร
เติมตาลโทรศัพท์เดี๋ยวตาล
อ๋อ อันนี้เก็บบอจะย้ายแล้วครับ ไม่รู้แล้ว
นี่กีตาร์ตัวควาวหรือตัวนาเด้
คลองนี้ลึกมากเลย
ไม่เสียตาไม่ไปบ้านไซบ่
ไม่
ไปดูเขาขุดนั่นน่ะ เกือบ30 ไร่มั้ง
ว้าลึกกี่เมตรนี่ต้อม8 เมตรได้ไหมนี่8 เมตร 9 เมตรพูดแล้วเนาะ
ประมาณ8 เมตร
ว้ายังอยู่
โอ้มา 10 เมตรอ่ะ
ฮะ ถ้ารวมกับเราด้วยนะ
ก็10 เมตร
ประมาณอันนี้8 เมตรตรง
7-8 เมตรนั่นแหละ
เนาะมัน8 เมตรนะ
ประมาณ8 เมตรถ้าวัดแนวตรงนะถ้าวัดแนวเฉียงนี่ก็ประมาณ10 เมตร
ถ้าแนวเฉียงมันได้อย่าง
นู่นเครื่องเก่ามันอยู่นู่นเองเห็นไหมน่ะ
อันเก่ามันอยู่นู่นอันนี้ขุดลงไปอีกตั้งลึกหนึ่งครึ่งหนึ่งเลยนะนี่
นั่นแหละ
แล้วเอามาเสริมนี่อีก
ขุดหลุมไว้ผมขี้นะ
โอ้โหต้อมถ้าขี้เต็มหนองนี่ไม่รู้จะว่ายังไง
นี่ อะไรจากบ้านตึกไหมนะโอ้ยอาเสกน้องรถโอ้ยที่ดักโทโอ้ยมาทิ้งโทโอ้ยกี่ดักไหมนะ จริงตะกี้มวยที่เลย
สบายเลย
เอ้า สวยสวัสดีครับเอ้าทำไมได้มาเนี่ย มาช่วยอย่างนี้บ่ โอ้ แล้วตาน้อยล่ะ เดี๋ยวมา ประมาณ3 วัน ลุงสวยมาก่อนครับ หล่อขึ้นกว่าเดิมครับ ไม่เจอหน้าหลายวันหล่อขึ้นกว่าเดิม แต่เสียดายว่าหล่อน้อยกว่าผมหน่อยจริงๆทุกคนในทีมงานนี่หล่อน้อยกว่าผมทุกคนเลย อย่างลุงสวยนี่ผมก็ไม่แน่ใจว่าแกหล่อหรือแกสวยนะ <laughs> จะមកព្រឹកមិញบ่ตา เดี๋ยวตาน้อยก็ตามมา โมนี่បានរត់ហើយនេះ បាន 5 เที่ยว กินนมยายซะเนาะ โอ้ รถเริ่มเยอะแล้วครับ มีกี่คันแล้วเนี่ย สอง สี่ ห้า ห้าคันแล้ว ห้าคันพอดีเนาะตาเนาะ พอดีเลย ลุงสวยมาเสริมทัพอีกครับ อีกคันหนึ่ง ว้า ต้มหมอผีความอะไรไม่รู้ นู่นน่ะ คริสเงียนงอนเงียนงอนอยู่นู่น เก็บบ่อครับ เก็บบ่อจะได้ย้าย แมคโครก็ทำงานไป หกล้อก็รอครับ จอดรอครับ เออเนาะ เออ เรือ เออ เรือ เรือ เออ <laughs> เฮ้ย ใครหายไปวะ ว่าเอียว เอียวอยู่ไหน อ๋อ
เขาเลยไปเมื่อกี้แหละ
รอย้ายบ่ อันนี้เขาจะไปลงไหนก่อน บ้านเข้า
บ้านเข้ามั้ง
เฮ้ย ลุยไปทำงานนู่นแล้วบ่
ไปแล้ว ไปตั้งแต่เมื่อคืน
อู้ ห้ามเจือนเหรอ
ไปแต่เมื่อคืนดิ ไอ้คริสพาไป ไอ้คริสก็ไปนอนนู่นนะ เมื่อเช้ากลับมา
นอน ไอ้คริสนอนใคร
นอนกับไอ้ลุยเลย
เขาทำโคกหนองนาบ่ แต่ปั้นคันล้อมเฉยๆ 30 กว่าไร่
ที่บอกว่า 30 ประมาณ 30 ไร่
หลับเราไอ้ใบไงโรยเลยจ้ะ
ชั่วโมงละ 2,000
อื้อหือ กินหมูเลยครับ อูดอูดเลย ปั้นคันล้อมนะครับ ลุยสาหา ประมาณ 30 กว่าไร่ โอ้ ชั่วโมงละ 2,000 เนาะๆ เลย ไม่ได้ใช้กำลังเลยเนาะ อ๋อ แจ่มเลยครับ แจ่ม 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 คัน 200 ได้งานชั่วโมงกินน่าจะหลายวันเลยแหละ
เอาไปตอนกลางคืนเลยเนาะ เสร็จเอาไปเลย
แล้วก็อันนี้ก็วิ่งกับคันเล็กไปเนาะ ทำด้วยให้หนู วิเทอร์อุ้ยหนู
แต่งคัน เทไว้เมื่อเช้าอ่ะ
อ๋อ
7-8 เที่ยว มันไม่ต้องดึงสโลปไง เทเอาเลย
เออ ดี
ปั้นเอา
แมคโครนะเขาก็ทำงานไหมแต่เช้า
ทำ
เอาเขาพักเที่ยงบ่
จอดเที่ยงมั้ง
อ๋อ อันนู้นทำด้วยได้หนู สรุปแล้วตอนนี้ก็รอย้ายครับ เดี๋ยวรอแมคโครแต่งขอบสระเสร็จก่อน แล้วก็จะย้ายครับไปลงหน้างานใหม่นะครับ อ่ะ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าแล้วกันครับผม คลิปนี้ โอ้ เดี๋ยวไปพาไปดูต้อมข้างหลังนี่ทำอะไรอีก โอ้ เตือนบัตรแก ชุบซ่อมรถติดเออ โอ้ แกก็กายมีตีนเฮ้ย เธอเวียตัว
ผมว่าตามจะไหน
อูอาจังปังเลยปะ
ตอนนกแก้วบังงับ เป็นมันดินเปียกนี่เมื่อวาน
เอาไปเชื่อมมานี่สามรอรถนี่
เดี๋ยวค่อยไปทำช็อก เดี๋ยวนะ มัน
อ๋อหรือมันโคชอบดัด
พา วันพาเกลือน
ผมไม่ดึง
เฮ้ย ไม่ได้ไปจีบไทย ปานเตียวเป็นเม็ดชง ได้ดมเจ็บ เดี๋ยวจะดำดะได้
แย่เปรี้ยวบอรถเวียโม่ได้ตายไปกินละนี่ ไม่รู้เชื่อว่าตันบอรถจะได้แบบเวียบูลกี้นี่ <laughs> ป้าหมอตานวางยาเลยเนี่ยหมดอนบักซ่อมรถเองเนาะ <laughs> ปวดหัวเลยครับต้มมาถึงอันนั้นก็อันนี้ไอ้นี่ก็อันนั้น
รถเลยข้าวแต่บางฝุ่นปะเลยแต่เด้
<laughs> ยังยาว
ปารถทำไมล่ะวะ
เทมาตานมันโคเทโคหนักคลิป
เออ
ได้ดมคลิปดะ
เออเลือ เอาโอเคครับ เดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าแล้วกันครับผม คลิปนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนครับ
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ ต้อมเอ๋ยใจเย็นด้วยนะครับ
โอเคครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ